โอเคครับ ก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนชาว Free Fire นะวันนี้ก็อยู่กับพี่โดสนะครับผมหลายคนก็ถามว่าพี่ครับพี่ครับพี่เอารองเท้ามาจากไหนใช่ปะพี่ก็อยากจะบอกว่ารองเท้าเนี่ยพี่ได้มาจากกิจกรรมนี้เลยครับผมกิจกรรมของ Airpay นั่นเองก็คือชุดลับเฉพาะ Airpay เท่านั้น เซ็ต เอมเพรส แบร์ ครับผมไม่มีขายในเกมนะครับผมแต่ว่ามีขายใน แอป Airpay ครับผมนะก็คือเมื่อเรา โหลดแอป Airpay นะครับผมบน Google Play มาสมัครให้เรียบร้อยแล้วก็ยืนยันตัวตนนะครับถึงจะเข้าหน้ากิจกรรมได้ก็กิจกรรมก็มีอยู่ว่า หากเติมแพ็ค35 บาทนะครับในเกมนะครับจะได้1เหรียญแล้วถ้าเติม35 บาท2ครั้งก็ได้เป็น2เหรียญคือมันจะเอาไปแลก กล่องสุ่มชุดได้นะกล่องสุ่มชุดก็จะอารมณ์ประมาณนี้ผมนะอันนี้พี่ก็แลกมาให้ดูแล้วนะครับผมกล่องเป็นประมาณนี้นะก็เดี๋ยวพี่จะ ลองเติมให้ดูก็กันนะมันมีอีกแพ็คหนึ่งครับผมแพ็ค179 บาทนะครับผมจะได้รับ6เหรียญก็กิจกรรมเนี่ยระยะเวลามันอยู่ที่วันที่21นะครับถึงวันที่31 สิงหาคมนะครับมาเดี๋ยวพี่จะลองเติมให้ดูนะก็ขั้นแรกก็กดที่นี่ก่อนแล้วก็เราเลือกแพ็คที่เราต้องการเนี่ยพี่จะเติม179เลยนะมันก็จะถามว่าให้เราเติมที่ไหนเราก็เติมผ่านนี่เลยครับ Airpay แล้วก็กดไปเลยนะ โอเคครับตอนนี้เราก็เติมเป็นที่เรียบร้อยนะก็สำเร็จแล้วนะเราก็รอเพชรเข้านะครับผมอ้าว เข้ายังวะเพชรเข้าแล้วแล้วก็ เดี๋ยวน้องดูในจอพี่นะครับเดี๋ยวพี่จะเอาภาพจากมือถือให้ดูนะครับนี่ครับเราก็เข้าไปที่หน้ากิจกรรมนะครับผมดูตามพี่เลยนะ แล้วเราก็จะได้รับมา6เหรียญนะแต่ว่าตอนเนี้ยนะเท่าที่พี่เห็นนะไอ เซต เอมเพรส แบร์ นะครับมันก็หมดแล้วนะแบบถาวรหมดแล้ว20เหรียญนะก็ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวพี่จะซื้อ แบบ2เหรียญแล้วกันก็เดี๋ยวถ้าพี่กดมาแล้วเนี่ย น้องก็จะเห็นโค้ดนะครับน้องก็ที่ดูคลิปพี่นะครับก็สามารถเอาโค้ดเนี่ยไปเติมกันได้เลยนะครับเพราะว่าพี่ตั้งใจอยู่แล้วว่าพี่จะมาแจกน้องๆนะครับผมนะในกล่องนะครับที่เห็นนะมันก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้นะครับนี่ฮะเป็นชุด เอมเพรส แบร์ อยู่แล้วก็มันจะมีเกลืออยู่ด้วยนะก็ไม่รู้ว่าน้องคนไหนจะได้รับเซตถาวรนะครับผม โอเคครับผมมาเดี๋ยวเราจะเปิดโค้ดแรกนะครับผมน้องๆทุกคนก็ดูนะ ปิ้ง จำได้หรือเปล่าถ้าน้องจำได้แล้วก็อย่าลืมเอาโค้ดไปใช้นะครับผม โอเคมาเดี๋ยวเราไปดูโค้ดต่อไปกันดีกว่านะ ต่อไปโค้ดที่2นะครับน้องๆตั้งใจดูให้ดีๆนะถ้าใครไม่ทันนะก็ stop คลิปดูได้ครับผม นี่ครับผมรับโค้ดไปเลยเพราะว่าพี่เองมีชุดแล้วไงพี่ก็เลยจะให้น้องๆนะครับที่เป็น FC พี่หรือคนที่ติดตามพี่ เนาะโอเคปะก็แล้วก็คือพี่โอเคนะ แล้วก็โค้ดสุดท้ายแล้วนะครับ แลกให้ดูเลยนี่ โอเคนะก็ สำหรับใครที่ มีเงินเหลือนะครับ หรือว่ามีตังค์นะครับผมก็ไม่ต้องเติมผ่านอันนี้นะ มาเติมผ่าน ไอ้นี่นะครับเขาเรียกว่าอะไรเติมผ่านตัวเกมนะครับ มี 2 แพ็คนะครับ แพ็ค35 บาท กับแพ็ค179 บาทนะครับ เพื่อรับสิทธิ์ในการได้ชุดนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูใหม่นะ สิทธิ์ในการได้นี่ครับผมเห็นไหมที่พี่บอกครับผม 2 เหรียญแลก Lucky Box ส่วน 24 เหรียญสามารถแลก MPS แบร์ถาวรแต่ว่า MPS แบร์ถาวรเนี่ย มันหมดแล้วครับผมเพราะว่ามันมีแค่ 5,000 สิทธิ์นะครับผมก็มันมาตั้งแต่วันที่ 21 นะ พี่ก็เพิ่งมาทำคลิปนั่นแหละ พี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมนะไม่เป็นไรฮะสำหรับใครที่ อยากวัดดวงจริงๆนะก็วัดดวงกับกล่องก็ได้ครับผมก็มีโอกาสได้เหมือนกันเพราะว่าพี่ไปเห็นมาครับผมน้องเขาเติมไปแค่เท่าไหร่เองแค่200-300เองเขาก็ได้นะครับเซตถาวรนะก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์กิจกรรมไว้ให้น้องๆนะครับสำหรับน้องๆที่สนใจนะครับผมก็สามารถมาเติมได้นะครับผมนะ อย่าลืมนะครับผมสมัคร Airpay ก่อนนะแล้วก็ยืนยันตัวตนนะเพราะว่าถ้าเราไม่ยืนยันตัวตนเนี่ย เราจะไม่สามารถเข้าลิงก์กิจกรรมที่พี่ให้ได้นะโอเคไหมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาน้องๆทุกคนไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับผมจุ๊บๆสวัสดีครับแต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปพี่จะทิ้ง HIGHLIGHT ไว้ให้รับชมนะครับผมบ๊ายบายนะจุ๊บๆสวัสดีครับ
I can't lie, I've really been addicted to you. All of my attention I've been giving to you. Caught up in my feelings, I got feelings for you. Caught up in my feelings, I got feelings for you. On my mind, I can't lie. On my mind, I can't lie. Pour you down till you dry. Pour you down till you dry. All the time, ease my mind. All the time, ease my mind. I know that you're dangerous, I'm addicted to you. I might rent the Lambo and go drive it like it's stolen. I've been living wild, I'm just going through the motions. Stumbling out the Uber, grab my hand, gave me the notion. Swimming in your water, but it feels just like the ocean. I can't lie, I've really been addicted to you. All of my attention I've been giving to you. Caught up in my feelings, I got feelings for you. Caught up in my feelings, I got feelings for you. On my mind, I can't lie. On my mind, I can't lie. Pour you down till you dry. Pour you down till you dry. All the time, ease my mind. All the time, ease my mind. I know that you're dangerous, I'm addicted to you. I was sipping more for 2 years straight to the face. Champagne belly bubble still won't go away. Last year my best man hit a stain with bare face. Now he's got it healthy underwater's cold case. I wake up with face sometimes it won't go away. Wonder why I bow down to my knees when I pray. In my city pretty, gotta keep it on your waist. Or you might be a victim, they'll find you DOA.
ขึ้นมาเจอเลยพี่
สู้ไหม
Hold
โอ้เกินเกิน
เฮ้ย
โอ้โปรทั้งตีเลยจริงๆ ข้างล่างมีโอ้โหทำไมพี่ฮิววิ่งได้กว่า
เฮ้ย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  เชี่ยวเฮ้ยเฮ้ย เอา ไปละ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ อย่ามา เฮ้ย
At first I said that I love you and you ain't say that shit back. It's kinda hard to just trust you when both your feelings don't match. Got me showing less emotions, I don't wanna get attached. Once I give you my word, I swear it ain't no going back. Once I give you my heart, you better keep that shit intact. Instead of assuming the worst, girl, I'm just here stating facts. You want me to take you back, I want you to take me back. You want me to take you back, I want you to take me back. So tell me, is you gon' ride out when the chips fall? I seen too many people leave when it get hard. I'm tired of going back and forth when we pissed off. Most of my friends done went through it and they stood tall. See, they gon' try and tell you what they think is good for you. Whole time they was plotting, man, I wish they was for you. You gotta watch your back, your front, your side, they disloyal. I gotta watch my crown, cause from birth I've been royal. And that's from the soil.
Yo. Two strong-minded individuals. What happened when y'all both reach the pinnacle? Things start to get physical. What make it worse, the motherfucker live with you. Talking what you didn't do and what they did for you. You just praying for a miracle, cause they been with you. Through the good and the bad times, made it pivotal. All them feelings that you hold inside, it will hinder you, so let it go. Talking what you didn't do and what they did for you. You just praying for a miracle, cause they been with you. Through the good and the bad times, made it pivotal. All them feelings that you hold inside, it will hinder you, so let it go.
At first I said that I love you and you ain't say that shit back. It's kinda hard to just trust you when both your feelings don't match. Got me showing less emotions, I don't wanna get attached. Once I give you my word, I swear it ain't no going back. Once I give you my heart, you better keep that shit intact. Instead of assuming the worst, girl, I'm just here stating facts. You want me to take you back, I want you to take me back. You want me to take you back, I want you to take me back. So tell me, is you gon' ride out when the chips fall? I seen too many people leave when it get hard. I'm tired of going back and forth when we pissed off. Most of my friends done went through it and they stood tall. See, they gon' try and tell you what they think is good for you.
Whole time they was plotting, man, I wish they was for you. You gotta watch your back, your front, your side, they disloyal. I gotta watch my crown, cause from birth I've been royal. And that's from the soil.